โรคหลอดเลือดสมอง stroke คือภาวะที่เกิดจากความเสียหายกับสมองจากการที่เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ทำให้สมองขาดออกซิเจน เนื่องมาจากหลอดเลือดมีการอุดตัน แตก หรือตีบ ทำให้สมองขาดออกซิเจนไปเลี้ยง ปัจจัยที่ทำให้เกิดนะคะ คือความดันโลหิตสูง ไขมัน เบาหวาน ภาวะน้ำหนักเกิน
ค่ะ เราก็มารู้จักกับสัญญาณเตือนโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ตามหลัก บี ฟาส ค่ะ B นะคะ Balance เวียนศีรษะ เดินเซ เสียการทรงตัวค่ะ และ E นะคะ Eye ตามัว มองไม่เห็น หรือว่าเห็นภาพซ้อนค่ะ
F Face ปากเบี้ยว หน้าเบี้ยวไปทางด้านใดด้านหนึ่งค่ะ A Arm แขนขาอ่อนแรงหรือชาครึ่งซีก
S. Speech พูดไม่ชัด พูดไม่รู้เรื่อง T. Time หากมีอาการให้รีบโทรสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า และนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด
วิธีป้องกันโรคหลอดเลือดสมองหรือโรค stroke หนึ่ง หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลและไขมันอิ่มตัวสูง สอง เลิกบุหรี่และลดสุรา สาม ควบคุมอาการของโรคเบาหวาน สี่ ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ห้า รับประทานผักและผลไม้ให้มากยิ่งขึ้น หก ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หากคนใกล้ตัวมีอาการแบบ บี ฟาส อย่างไรก็ตาม หากมีอาการดังกล่าวเกิดขึ้น ควรรีบไปพบแพทย์โดยด่วนภายใน สี่ ชั่วโมงนับจากที่มีอาการผิดปกติครั้งแรกค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ